ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า วันนี้พาทุกท่านมารับชมผักกะหล่ำปลีนะคะ ไปดูกันเลยจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะ พาทุกท่านมาชมกะหล่ำปลีทุกคน ถ้าอากาศไม่หนาวเขาก็จะไม่ห่อนะ อันนี้เขาเริ่มห่อนะทุกคน นี่เลยค่ะ ลูกโตๆกำลังจะมาแล้วนี่ คือปลูกแบบง่ายๆนะ สวยงามแค่เขาแค่เอาดินมากองไว้นะ เป็นดินปลูกนะทุกคน อันนี้ผักสวนผักในบ้านนั่นเองนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันอีกไปดูกันอีก ไม่ได้มีน้อยๆนะ มีเยอะนะ มีเยอะนะ แล้วก็มีต้นที่เขาตัดไปแล้วด้วยนะ นี่ พอเขาตัดไปแล้วก็เริ่มแตกค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยจ้ะ เขาเริ่มแตกเป็นแบบนี้นะ แตกเป็นแบบนี้นะมันก็จะกลายเป็นแขนงกะหล่ำให้เราได้ทานอีกเขาตัดไป2หัวเอง ตรงนี้นะคะ พื้น3หัวนู่นด้านบนด้วยพื้นที่ตรงนี้มีไม่เยอะเลยค่ะ ไม่เยอะเลย นี่ค่ะ หัวสีสวย หัวโตๆใบของเขาสวยงามมากเลยทุกคนเป็นสีเขียวเข้มอ่ะเนาะนี่หัวนี้ทานได้แล้วนะน่าจะประมาณกิโลกว่าๆนะทุกคนหัวนี้นะ อันนี้ใหญ่สุดแต่ตัดไปแล้วทุกคนไปดูกันต่อจ้ะมีประมาณ10กว่าต้นเขาปลูกเป็นแถวไว้เป็นชั้นเลยค่ะ สวยงามนี่เลยอีกหนึ่งหัวหัวนี้ก็สวยนะแต่เขากำลังโตเนาะถ้ามันจะใหญ่มันก็จะบูเริ่มเลย ก็จะหลายกิโลอยู่นะนี่อีกหัวหนึ่งผักในบ้าน วันนี้พาชมกระหล่ำจ้า เดี๋ยวเราไปต่ออีกกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อีกสวนย่อมๆนะกะหล่ำปลีย่อมๆไปดูจ้ะไปดูจ้ะตรงนี้ก็มีอยู่ประมาณ 6-7 ต้นพืชผักสวนครัว ทานได้อร่อยด้วย มีประโยชน์ อันนี้กำลังเริ่มนะพออากาศเย็นนะคะ ทุกคนเขาก็เริ่มห่อตัวแบบนี้เลย นี่ค่ะน้ำค้างก็ยังอยู่ค้างยอดอยู่เลยทุกคนต้นเล็กต้นน้อยพื้นที่มีนิดหน่อยก็สามารถปลูกไปทานได้นะคะ เพราะว่าอากาศทางนี้เป็นอากาศเย็นเขาก็จะห่อแต่ว่าถ้าไปปลูกอุณหภูมิที่สูงขึ้นมากกว่านี้ค่ะเขาก็จะไม่ห่อนะทุกคน ก็ถ้าใครมีพื้นที่อยู่ทางภาคเหนือหรืออุณหภูมิที่เย็นนะคะ หรือว่าต่างประเทศก็สามารถปลูกได้เนาะนี่ค่ะลองดูนะคะ พืชผักสวนครัวบ้านเรา ปลูกง่ายอร่อยด้วย นี่ค่ะ วันนี้ขอตัดไปกินก่อนนะคะทุกคน หนึ่งหัว หัวสวยๆ ตัดค่ะ ตัดไปทานค่ะทุกคน ได้เวลาตัดแล้ว
มือใหม่หัดตัดนะครับ
โอ้โห ใหญ่มากเลย ว้าว หัวโตๆ แบบนี้ค่ะทุกคน เออ ใช้เวลาปลูกประมาณ 3 เดือนนะจ๊ะ กว่าจะได้กินหัวสวยๆ แบบนี้ สำหรับวันนี้ พบกันแค่นี้ก่อนนะคะ กับผักกะหล่ำปลีสวยๆ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ